เออ อืมเหม็นปากเจอรี่ เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับ Tom and Jerry Chase ฮะ ก่อนจะไปรับชมกันเนี่ย ผมมีมินิเกมมาให้คุณผู้ชมลองทายกันดูนะฮะ ลองเดากันดูนะครับว่าเมาส์ผมอยู่ส่วนไหนของหน้าจอฮะ หน้าจอนี้นะฮะที่คุณผู้ชมดูอยู่ฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมดเวลาครับเฉลยครับ ไม่มีเมาส์ครับ เพราะผมเล่นในมือถือไม่ได้เล่นในคอม เฮ้ย ทุกคนผมเจอเดดไทเกอร์ว่ะ ปะ ยิ้มต้องเจอกันหน่อยแล้วเจ้าหนู ตัวจริงตัวปลอมไม่รู้นะครับ <laughs> ผมว่าถ้าตัวจริงนี่บันเทิงเลยนะครับแหมผมน่าจะแพ้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอาทอมไปก็แล้วกันนะครับ หนูนักมายากลสามตัวสินะแหมเขารอดูเชิงผมอยู่นะทุกคนอีทุกคนคิดว่าตัวจริงตัวปลอมครับ ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับนะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับไปเดี๋ยวรอเขากดแป๊บหนึ่ง มาครับทุกคนเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยมานี่เลยครับห้องอาหารแนบนะ เราจะวางกับดักไว้ใต้โต๊ะนะครับ เป็นการวางเนี่ยนี่มีกล่องอยู่ข้างๆด้วยอันแน่อย่าเบรกนะ บอกแล้วอุ้ยอย่าเบรกอย่าเบรกเอาไม่เห็นเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้เขาให้เอา What? เอาจริงดิ <laughs> มาแจกกันแบบนี้หรือว่าเขาอ่อยให้ผมวะมีความเป็นไปได้นะทุกคนที่เขาจะอ่อยให้นะครับเมื่อวานผมลืมล็อกอินมาทุกคนแบบโอ้โหเซ็งเลยครับ อะไรกันล่ะครับเนี่ยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเขาแจกแค่เศษการ์ด A นะครับไม่ต้องไปซีเรียสมากฮั่นแน่มีการท้าทายอำนาจมืด <laughs> แกเล่นผิดคนแล้วหนู ดื่มน้ำยามองไกลมาก่อนนะครับนะ มาบดูสิว่ามีน้ำยาอื่นๆอยู่แถวนี้ไหมนะครับเราไม่เฝ้าก็แล้วกันนะฮะปล่อยไปฮะเค้ก อี พี เราเน้นเก็บของมาก่อนดีกว่าอ่าข้างบนมีน้ำยาด้วยทุกคนคอยดูนะผมก็ เกือบไปแล้วเกือบเฉี่ยวหน้าไปแล้วนิดเดียวนะครับนะเดี๋ยวรอแผ่นไม้มันลงมาก่อนโอเคปึ๊บเอ้า
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่
ตกได้ไงวะอะไรวะเนี่ยเอ๊เกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> โอเคโอเคเราไม่เอาก็ได้นะครับแค่น้ำยาเดียวนี่ไงโดนอ่ะผมบอกเลยว่าโดนนี่โดนตุ้มตุ้มหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเออเรียบร้อยเนี่ยนะป๊าบ เก้าอี้ เก้าอี้อยู่ยังไก่นะครับนะอยู่ห้องนอนทุกคนโอเคโหมาแล้วว่ะโอ้แย่แล้วแย่แล้ว แม่เจอเจอรี่คาร์บอยเล่นปวดเราแบบนี้ครับเรียบร้อยแน่เลยว่ะผมว่านะครับโอเค โอเคฮึบได้อยู่ได้อยู่ ฮึบเออ ติดโล่มันโอเควางกับดักไปก่อนนะครับรอโล่หมด โล่หายแล้วเจอกันนะบอกเลยโล่หายแล้วเจอกันยังไงยังไงเออแกจะหนีไปไหนจับผูกเก้าอี้ตรงนี้ก็ได้นะครับนะเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่อะไรไปโดนรุ่นไงผมจะเอาน้ำยาล่องหนตรงนี้ด้วยโอ้โหปิงมาปิงมาอย่าเพิ่งปิงอย่าเพิ่งปิงอืมอืมเปิดระเบิดมาระเบิดมาป๋าไป
จะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
เคลียร์ไปก่อนนะครับนะเคลียร์ทางไปโอเค วางกับดักไปตรงนี้ครับ สวยสดงดงามเปิดกล่องได้อะไรได้ซ่อมมาโอเคเอาซ่อมไปจิ้มนะครับเอาซ่อมไปจิ้มอือหือเดทไทเกอร์เดทไทเกอร์มาติดกับดักเหรอครับมาติดกับดักเหรอครับสวยน่ารักกุบกิบมากโอ้โหเอาไม่ปลาล่ะ เดี๋ยว
Baba Booey.
ที่ไม่ปลาไม่ใช่อะไรเมื่อสักครู่นี้เขาติดกล่องนะครับเออเกมเข้าทางเรานี่หว่า <laughs> พวกแกโดนแน่ไปไหนแล้วไปไหนแล้วล่ะเอ้าแล้วมาล่วง <laughs> เฮ้ยมาล่วงอะไรตรงนี้ไอ้บ้าเอ้ยยังไงจิ้มไปจิ้มไปยังไงโบ๊ะให้ไม่โดนติดเป็ดอีกเฮ้ยอย่านะเว้ยไปช่วยกันอย่าอย่านะครับอืมมานี่มานี่อืออือได้อยู่ได้อยู่เออน้องเป็ดบินไปหนึ่งแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว โดนการ์ดนักมายากลนะครับเออโอเคเขาน่าจะหลุดว่ะผมเดานะครับนะ ไปไม่ทันนะฮะ เขาน่าจะหนีไปได้เดทไทเกอร์หนีไปแล้วครับจังหวะนี้นั่นไงผมว่าแล้วไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะเดี๋ยว ตามเอาเดทไทเกอร์ก่อนนะครับเดทไทเกอร์เขาป่วนเขาป่วนอือหือเดี๋ยวเปิดเกาะมาโอ้โหโอ้ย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 ยังไงยังไงเปิดเกาะมาอือได้อยู่โอ้โหเกือบไม่ทันนะเมื่อสักครู่นี้อือหือนี่ไงเจอรี่คาร์บอยมา support อีกแบบนี้ยังไงล่ะครับโอ้โหบินไปแล้วเดทไทเกอร์ยังไงเออเออดีอยู่นั่นแหละรำคาญมุ้ย โอเคพาไปเก้าอี้ร้านหน้าบ้านเลยนะครับจังหวะนี้วิ่งไปยาวๆครับโดนระเบิดไหมโอ้โหไม่โดนเดี๋ยวเราเปิดโล่มาก่อนเปิดโล่มาก่อนฟึบอืมเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วได้อยู่ได้อยู่โอเคสไปอยู่นี้ด้วยน่ารักมากนะครับนี่ลงถังพร้อมกับดื่มน้ำยาเออนี่เลยครับทริคมายากลของแท้นี่เป็นไงหายตัวงงงงงง <laughs> ผมเล่นอะไรของผมอะเออผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าลงถังแล้วดื่มน้ำยาได้นะเออเท่ดีนะทุกคนเนี่ยแบบลงถังปุ๊บ
Yeah, boy.
หนูงงเลยอ่ะหนูแบบเฮ้ยแมวหายวูบ้าหายไปได้ไงเนี่ยเอาดิสไปสไปไม่เอาสไปไม่เอา <laughs> ตัวตายตัวแทนชัดๆนะหนูนักมายากลนะครับนะอ้าวยังไงยังไงดื่มน้ำยามาดีนะผมเอาการ์ดเป็นเพื่อนกับสไปมาครับไม่งั้นผมโดนเองแน่เลยฮะเออโอเคเขาไปไหนแล้วล่ะเอ๊หายไปไหนแล้ววะหายไปไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้ววะโอเคมุดเข้าท่อไปฮะผมไม่เฝ้าก็แล้วกันนะครับนะ น่าจะจบเกมแล้วนะฮะเขาน่าจะช่วยไม่ทันหรือเปล่า เอาไง ช่วยทันไหมนะเอา เอา เอายังไงยังไงโอเคครับจบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ น่าจะเป็นตัวปลอมนะครับนะอาจจะเป็นแบบ เอฟ ซี Dead Tiger อะไรอย่างงี้ครับตั้งชื่อคล้ายๆกันนะครับนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวจริงเขาตั้งแบบอย่างนี้เป๊ะๆหรือเปล่านะฮะโอเคหากเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย